สวัสดีค่ะ มาดูขั้นตอนการกรอกน้ำหวานใส่ตัวดูดกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือหยิบตัวดูดมานะคะ แล้วก็เป่าลมเข้าไปนะ ให้ตัวพองที่จะมีพื้นที่ใส่น้ำหวานเข้าไปนะคะ แนะนำให้ใช้ขวดสีแดงนะคะ ปากมันจะเล็กกว่านี้ อันนี้ขวดสี ขาวปากจะค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำหวานเข้าไป เราให้มันมีพื้นที่ไม่งั้นอ่ะ อากาศมันเหมือนขวดมันจะดูดอากาศเข้ามา ตัวมันก็จะแบนเหมือนเดิม นี่ก็คือมันจะช้านิดนึงเพราะว่าปากมันใหญ่นะคะ ถ้าเราใส่แบบไป เหมือนว่าไปปิดเลยอ่ะ มันก็จะดูดอากาศในตัวดูดขึ้นมา แต่ถ้า ใช้ขวดที่ ขวดบีบที่ปากเล็กกว่านี้ มันก็จะมีช่อง ช่องอากาศมันก็จะเร็วกว่านี้นะคะ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ไปจนน้ำหวานนะคะ ถึงตรง วายวายวายหกแล้วเห็นไหม ถึงแค่ เห็นไหมคะ เลอะเทอะเลย ถึงแค่ข้อตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาไปซีลนะคะ เครื่องซีลเราอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวนะคะ